สนับสนุนโดย ช่อง ที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อ อ่ากลับมาอีกครั้งนะครับกับกับผม เอ็ม ไอ เค โอ Channel แล้ววันนี้ผมก็จะมารายงานสถานการณ์ข่าวใหญ่ <laughs> หลังจากการเผาทิ้ง จี ที เอ เมื่อคลิปนั้น เมื่อวันนี้เขาก็กลับมาขอโทษ เพียงแค่สามวิเท่านั้นไม่ใช่นะครับ ก็ประมาณหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวินะครับ อย่างที่ เอ้ย ไม่ใช่นะครับ มันเกี่ยวกันไหมเออนะครับ โอเค และ วันนี้ผมก็มาบอกว่าช่วงนี้ผมจะไม่ ลงคลิป เพราะว่าแต่คลิปที่กูลง เพราะว่า ผม จะลงมาบอกไงเออ มึงเข้าใจว่าคือกูจะลงอ่ะ <laughs> เรื่องของกูกูจะลงเมื่อไหร่ก็ได้ เออ นะ แล้วก็ปิดเทอมจะลง cast stream แต่ไม่ใช่ stream สดนะ คือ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 มึงเข้าใจกูมาคือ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  คือกูจะลง dot
พูดสักทีเถอะ
<laughs> เอานี่ไง <laughs> นี่นะคือคนที่จะมา cast เกมกับผม คือเกม Unturned กับ Delta ทู นะครับในช่วงปิดเทอมนะครับ ผมต้องไปหาไมค์มาอีกแล้วหนักหัวกูอีกแล้ว เออนะครับ ฟังเสียงเขาแบบ
สวัสดีครับ
เออ แค่นี้นะครับ ไม่จะพูดแค่นี้มึงก็ไม่ต้องพูดก็ได้นะครับ เออ ดีมากครับ โอเค ผมก็จะจบ ไปแล้วนะครับ เออ ยังไม่จบคลิปนะครับ เออ ถ้าเกิด ถ้าเกิดคุณ กด ถ้าเกิดคุณกดไลค์ แต่ไม่ต้องกดแชร์ เพราะมันจะหนักหัวแม่ของกูนะครับ แล้วถ้าเกิดกดไลค์เยอะๆ แต่ถ้ากด unlike มันเยอะ มันจะไม่ดีนะครับ ถ้ากดกด unlike เอ้ย ไม่ใช่กดไลค์เยอะๆนะครับเออคลิปก็จะมาเร็วขึ้นนะครับ อย่างกับติด speed เลยนะครับ แล้วก็กดรูปนิ้วโป้งข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มสีแดงที่ขึ้นตัวด้วยตัว S แล้วก็ตัว U แล้วก็เฮียอะไรไม่รู้นะครับ นะครับ แล้วผมก็จะจบ <laughs> กูจะพูดของตัว กระตุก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 โอ้โหเฮีย โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับน้ำลายเต็มหน้าจอเลยเว้ย